ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นำลูกอ้นนะครับ อายุ 2 เดือนกว่านะครับผมถึง 3 เดือนนะครับ รับฉีดวัคซีนนะครับ นี่ครับวัคซีนนะครับ วัคซีนนี่ต้องแช่น้ำเย็นนะครับผมหรือเอาเข้าตู้เย็นไว้นะครับผมอุณหภูมิต่ำนะครับ แช่น้ำแข็งนี่ครับ วัคซีนแก้โรคนะครับผมโรคหัดลำไส้อักเสบนะครับผมมันจะมี 2 ชนิดนะครับผมอย่าลืมฉีดให้อ้นของเพื่อนๆนะครับผมโนบี้แวคนะครับผม
2 เดือน
วัคซีนนะครับผมนี่ครับ
2 เดือนจะรักษาได้สองโรคถ้า3 เดือนก็จะได้ฉีด
ใช่
3 เดือนก็ฉีดอีก
โรค3 เดือนก็โรคพิษสุนัขบ้าใช่ไหม
เพิ่มเข้ามาใช่
นี่ครับ
แต่2 เดือนจะ
โนบี้แวคนะครับผม วัคซีน2ชนิดนะครับ ชนิดหนึ่งคือเป็นผง ชนิดหนึ่งคือเป็นน้ำนี่ครับผมอันนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็นผงนะครับผมนี่ครับ เป็นผงนะครับ เป็นผง เราก็ฉีดน้ำนะครับผมเอาไปผสมกับผงแล้วก็ดึงออกมานะครับผมดึงใส่สลิงนะครับผมแล้วก็ไปฉีดใส่ใต้ผิวหนังของน้องนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม อันนี้ซื้อจากคลินิกสัตวแพทย์นะครับผม นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับผมอันนี้ยาอย่างดีนะครับผมอ้นจะได้ปลอดภัยนะครับผมไม่เป็นโรคหัดนะครับโรคหัดลำไส้อักเสบนะครับผม นะครับ ใครไม่เคยฉีดก็ดูไว้นะครับผมนี่จะทำให้ดูนะครับ นะครับ วัคซีนนี้ต้องแช่ตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม
อย่าดื้อ เดี๋ยวหัวตีลังกาเลย
เอามา ให้ผู้ชมดู นี่ครับ แกะสลิงออกมาครับผม มันจะมีหัวฉีดนะครับหนึ่งหัว
โอ้อีขนเยอะจังเลยอีเนี่ย ขนเยอะจัง
เข็มฉีดสลิงแล้วก็เข็มฉีดน้องนะครับผม อันนี้เข็มดึงยานะครับ มันจะเล่มใหญ่นะครับ ดูเล่มใหญ่ เข็มดึงยา แล้วก็เอาเข็มดึงยาก่อนนะครับ ท่านผู้ชมรอดูนะครับนี่ครับ ใครๆก็ทำเป็นนะครับ นี่ครับ อันดับแรกก็ดูดน้ำนะครับ นี่วัคซีนเป็นน้ำนะครับผม
ดูดใส่ร่องร่องมันมีร่อง น้ำมันจึงไหลลงมาหมด เข็มโคตรใหญ่
เข็มใหญ่นะครับดูดไวนะครับผม
หมดละ
แล้วก็เอาใส่ฉีดใส่ ตัวยาที่เป็นผงนะครับผมเนี่ย ที่ใส่
ลงไปอีก
นี่ครับน้ำยาเข้าไปมันก็จะผสมกันนะครับข้างใน นะครับ ผสมกัน จะละลายสักพักนะครับผมเนี่ยละลายแล้ว ละลายแล้วเราก็ดึงฉีดออกมาดึงออกมา ไว้ฉีดใส่น้องอ้นนะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนเข็มนะครับ เปลี่ยนเข็มเปลี่ยนเข็ม เอาเข็มเก่าออกนะครับ เข็มที่ดูดสลิงในเข็มใหญ่เนี่ย เข็มใหญ่นะครับดูเห็นไหม นี่ครับ เอาออกครับ เปลี่ยนเข็มแบบฉีด เข้าตัวน้องนะครับ เข็มมันจะเล็กนะครับดูเล็กไม่เจ็บก้น <laughs> เหมือนคนนี่แหละครับไม่เจ็บนะครับ
ตัวไหนจะฉีด
เปลี่ยนเข้าไปเนี่ยครับ
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมอันนั้นหน่อย
วัคซีนที่เราผสมกันเข้าไปนะครับจะเป็นน้ำสีเหลืองๆนี้นะครับธรรมดามันจะเป็นผง แยกกับน้ำนะครับอันนี้รวมกันเรียบร้อยนะครับผม แก้ได้5โรคนะครับผม เราก็ดึงนะครับเขย่านิดหน่อย เข้าไปตรงร่องตรงนี้นะครับเนี่ยครับที่เห็นมันจะดูดน้ำยาได้ออกหมดนะครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับน้ำยามันก็จะไหลเข้า ไซลิงนะครับผม นี่ครับหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็ไล่อากาศนะครับ เนี่ยไล่อากาศดันอากาศ นี่ครับเป็นการไล่อากาศนะครับ ถ้ามีแอลกอฮอล์ก็ทาน้องได้นะครับ เช็ดหลังตูดได้อันนี้เราอาบน้ำมาเรียบร้อยคงไม่ต้องล้างนะครับ มาหันตูดมา เราขยับมาตรงกลางนะ นี่ครับ
จับขา
ฉีดตรงสะโพกนี่ครับผม
จับขาจับขา
ตรงบริเวณขานี่แหละ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ดึงผิวหนังขึ้นมานะครับเหมือนฉีดให้สุนัขนะครับผมวัคซีนตัวเดียวกันนั่นแหละครับ นี่ครับ ฉีดเข้าไปบริเวณใต้ผิวหนังนะครับ ค่อยๆฉีดนะครับ วัคซีนนี้1โดสนะครับผม ว้าวเก่งมากเลย จะเป็นนูนๆนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ยุบไปนะครับ น้องเขานะครับผมอันนี้จะแก้โรคหัดลำไส้อักเสบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดูหน้าดูหน้าถอยไปอีกนิด นี่ครับขนล้านนี่คือขนล้าน ขนแสน เฮ้ยไม่ใช่ขนล้านขนแสน ตัวนี้จะเป็นขนเงินนะครับ ชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วคนนี้ หลายตัวเหลือเกิน อ้าวต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับมันมี2ตัวนะครับท่านผู้ชม น่ารักจริงๆเลย เหลืออีกตัวเล็กนะครับไอตัวเล็ก วัคซีนก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับผมเหลืออีก2หลอดนะครับผม ตัวละ2อย่าง2หลอดนะครับผมมีผงกับมีน้ำเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือแบบผงนะครับผม ผงสีออกเหลืองๆนะครับสีส้มเหลืองๆนี่แบบน้ำเหมือนเดิมนะครับผม เปลี่ยนเข็มนะครับใช้คนละเข็มนะครับท่านผู้ชม แต่เข็มสลิงที่ดูดออกจาก ดูดน้ำยาเนี่ยใช้ตัวเดียวได้เพราะว่าไม่ได้ฉีดเข้าเนื้อนะครับ
ตัวนี้แหละจะโดนไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อจังเลย จุดจัดจุดจัดจุดจัด อย่า ดื้อ ตัวนี้ซึม
อัดน้ำยาเข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชม เอาไปผสมกับ ผงยาวัคซีน ผสมกันไปแล้วนะครับ มันก็จะละลายทันทีนะครับ เนื้อตัวยามันก็ละลายทันทีนะครับ เปลี่ยนเข็มนะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนเข็มเหมือนเดิม เปลี่ยนเข็มเหมือนเดิมนะครับ เข็มเล็กนะครับผม นะครับ ก็ดึงตัวยามานะครับ ดึงไปตรงร่องเลยนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับ ร่อง เราก็เอาเข็มนะครับ ผมแหย่ไปตรงนี้นะครับผมน้ำยามจะได้ลงมาหมดนะครับ ถ้าไปแหย่ตรงนี้น้ำยามจะไม่หมดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม เข็มนะเห็นไหม เป็นแสงวับๆนะครับ ถ้าไม่หมดก็ถอยก่อน ถอยก่อน ดึงใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน นี่ครับ เข็มที่2นะครับ เราก็ ดึงสลิงเอายามาจาก ขวดได้หมดเลยนะครับ ไล่อากาศนะครับ เหมือนเดิม ไล่อากาศเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมฉีดนะครับผม ข้างล่างอีก ตรงนั้นแหละ
ตัวนี้ <laughs> ตัวเล็กสุดมึนเลย
ไหน
อ่ะ
อ้าว ตัวที่2นะครับผม ฉีดวัคซีนตัวที่2นะครับ หันตูดมา นี่ครับ
ไม่จับแรง
ฉีดตรงขาหลังนะครับผม ตรงสะโพกนิดหน่อยนะครับ ดึงใต้ผิวหนังนะครับผม
แค่นี้ดื้อ
ถ้าตัวไหนเป็นโรคนะครับ พวกโรคหัดโรคอะไรนะครับ จะแสดงอาการภายใน3วันนะครับผม เราก็รักษาต่อไปนะครับ รักษาได้นะครับ เป็นโรคอะไรก็รักษาได้นะครับ ท่านผู้ชม
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อย่าดื้อนะจ๊ะนะครับ
คอยเด้อ
ฉีดใต้ผิวหนังนี้นะครับ ท่านผู้ชม
คอยเด้อมันจะดื้อแน่จังหน่อย
มันไม่เห็นท่านผู้ชมไม่เห็นขยับมาตรงนี้
อีลาอย่าดื้ออย่าดื้อ
ตัวนี้ดื้อนะครับ ดื้อขยุกขยิกนะครับ แล้วก็ฉีดแบบเร็วๆนะครับท่านผู้ชม จับขา
เข้ายัง เข้ายัง เร็วเร็วมันจะดื้อนี่ ชิดเข้าไป
เรียบร้อยนะครับ จับดูดิ
เออเป็นยังไงเออ
เป็นพองๆใช่ไหม
ใช่
นี่ครับตัวที่สอง เสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ น่ารักมากเลย นี่ครับ ชื่ออะไรตัวเนี้ย
ปุยนุ่น
ฮะ
ปุยนุ่น
ไม่ใช่ ชื่อฝอยทอง เนี่ยตัวนี้ตั้งชื่อให้เลยนะครับ
นี่ ตัวนี้เนี่ย
ฝอยทองตัวเนี้ย โอเคนะครับ ท่านผู้ชมครับผมอย่าลืมฉีดวัคซีนนะครับผม อันนี้คนล้าน คนล้านคนแสนนะครับ
ตัวนี้ยังไม่ฉีดนะยังเล็ก
สีสดใสแล้วตัวนี้ยังไม่ฉีดนะครับ ยังไม่ครบ2 เดือนกว่านะครับผม
ไอ้ลูกหนูเหรอ
2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะครับผม มีขี้ตาป่ะน่ะ
ไหนเอา
ดูดิ
เออ
เอาไป
ขี้ตา
นะครับ ท่านผู้ชมที่มีอ้นนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับผม
อาบน้ำนะวันนี้อาบน้ำนะ
ฉีดนะครับ
อาบน้ำ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม คนรักสัตว์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ โทรมาสอบถามราคาอ้นได้นะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็มีนะครับ ลูกอ้นก็มีนะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0825614365 นะครับ สวัสดีครับ ดูดีมีแฮงครับผม